สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับกลับสู่ ที จี อาร์ Workshop อีกครั้ง วันนี้ก็พบกับผมพี่มิกเช่นเดิม สำหรับรายการนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการรีวิวพวกกันพลา แล้วก็รวมถึงการทำสีโมเดลจากค่ายต่างๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีการแตกลายเพิ่ม เพราะสำหรับวันนี้ผมจะมาลองทำพร็อพปืนจากเกม Evo ดู อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นการลองทำเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ไม่ได้เคยทำพร็อพอะไรมากมายขนาดนั้น ที่เคยทำมาก็มีพร็อพดาบใหญ่ของเกมมอนฮันนะฮะ แล้วก็ปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ทำตอนมหาลัยแต่ว่าทำไม่สำเร็จนะครับ ให้เพื่อนๆเดาว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมาจากเกมไหนละกัน สำหรับปืนที่จะมาทำในวันนี้เนี่ยมาจากเกม Evo ซึ่งเป็นเกม Multiplayer ที่ให้ผู้เล่นเล่นเป็น monster ปะทะกับผู้เล่นอีกทีมที่เล่นเป็นเหล่านักล่าสำหรับนักล่าเนี่ยจะมีอยู่ สี่ คลาสด้วยกัน โดยปืนของคลาสที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือปืนของคลาส Medic ของตัวละครที่มีชื่อว่า Lazarus ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยในเกมนี้นะครับ เขาเนี่ยมีบทบาทเป็น Medic หรือว่าหน่วยพยาบาล แต่ว่าเขาจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างจากพยาบาลคนอื่นๆ ก็คือแทนที่เขาจะคอยเพิ่มพลังชีวิตให้เพื่อนเนี่ย เขาจะปล่อยให้เพื่อนตายไปเลย แล้วค่อยใช้ถุงมือวิเศษ ก็ก็ไม่วิเศษหรอกนะ ก็คือใช้วิทยาศาสตร์นี่แหละ ก็ใช้ไอ้ถุงมือนี้เนี่ยไปปั๊มหัวใจชุบชีวิตเพื่อนคนนั้นขึ้นมาอีกครั้ง ผมก็เลยชอบ Lazarus นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น Medic ที่มีวิธีเล่นแล้วก็ mindset ที่แตกต่างจาก Medic คนอื่นๆนั่นเอง แล้วนอกจากนั้นอาวุธประจำตัวของเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมชอบที่สุดเลย นั่นก็คือ sniper เก็บเสียง ถ้าเกิดใครทันได้เล่นเกมนี้เนี่ยจะรู้เลยว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่ยิงมันมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยผมก็ทำการหาแบบหรือว่า reference ที่จะมาเป็นต้นแบบของปืนกระบอกนี้ก่อน แล้วก็โชคดีที่ผมเจอภาพ Official ของปืนกระบอกนี้ในเว็บ ArtStation สำหรับคนที่หาภาพ concept art ของหนังหรือเกมต่างๆเนี่ยถ้าอยากได้ภาพที่มาจากตัวทีมงานเองเลยเนี่ยผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ เพราะว่าเว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บที่ทางทีมผู้พัฒนาแล้วก็ผู้ทำหนังเนี่ยมักจะเอาภาพ concept art ของตัวเองเนี่ยมาโพสต์ไว้นั่นเองนะฮะ เมื่อได้ภาพมาแล้วเนี่ยผมก็มาทำการ draft เป็นแบบที่เราจะใช้ในการทำปืนสำหรับรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำไปส่งประกวดหรือว่าส่งให้อาจารย์ที่ไหนตรวจนะครับ พอได้แบบออกมาแล้วผมก็ปริ้นลงใน เอ สี่ ก็คือต้องใช้หลายใบหน่อยนะครับ เพราะว่าปืนมันกระบอกยาว ปืนมันกระบอกยาว พอปริ้นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอามาแปะๆรวมกัน แล้วก็ลองเอามาถือดูว่าได้ขนาดที่ต้องการหรือเปล่า ซึ่งรอบแรกเนี่ยมันเล็กไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยต้องไปขยายขนาด แล้วก็ลองปริ้นออกมาใหม่รอบที่สอง ถึงจะได้ขนาดที่ต้องการ สำหรับวัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็จะมีท่อแป๊บกับโฟม อี วี เอ นั่นเอง สำหรับขั้นแรกเนี่ยผมก็นำท่อแป๊บมาพันด้วยโฟมยาง เพื่อให้ได้ขนาดตรงกับแบบที่พิมพ์มา สำหรับในงานนี้นะครับผมใช้กาวยางในการติดท่อแล้วก็โฟมทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็แบ่งแม่พิมพ์ออกนะฮะ โดยจะแยกเป็นส่วนลำกล้องแล้วก็ส่วนที่เป็น handle หรือว่าสต็อกของปืนนั่นเอง และผมก็ได้นำแบบส่วนนั้นเนี่ยไปตัดโฟมออกมาหลายๆแผ่น เพื่อที่จะเอามาขึ้นเป็นโครงของตัวปืนนั่นเอง โดยเว้นที่ว่างสำหรับท่อแป๊บที่เป็นใจกลางไว้ด้วย สำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยผมได้เพิ่มไม้บรรทัดเหล็กอันเล็กๆนะฮะซื้อมาอันละสิบบาท เข้าไปในชั้นของโฟมด้วย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนั่นเอง ผมกลัวว่าถ้ามันมีโฟมเฉยๆเนี่ยมันอาจจะยบยาบยบยาบนะครับ ก็เลยใส่ไม้บรรทัดเหล็กไปเป็นแกนอีกทีนึง หลังจากที่เอาโฟมมาแปะรวมกันแล้วเนี่ย ผมก็ใช้คัตเตอร์ตัดส่วนที่มันไม่เท่ากันหรือว่าส่วนที่เกินออก แต่ถึงแม้จะตัดออกเนี่ยมันก็ยังเห็นได้ชัดเลยว่าพื้นผิวเนี่ยมันไม่เรียบนะครับ ไม่เท่ากัน มันก็มีวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือใช้ สว่านมือนะครับ ไม่เรียกว่า rotary tool หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เนี่ยผมก็ไปซื้อมาใน Shopee น่าจะอันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ไม่แพงเท่าไหร่ เป็นอันเล็กๆ ซึ่งผมก็ได้ใช้เจ้าเครื่องมือนี้ในการเจียส่วนที่มันไม่เท่ากัน ให้มันเท่ากันนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยจะทำให้โฟมหลายๆแผ่นที่เอามาแปะรวมกันเนี่ยเหมือนกลายเป็นโฟมชิ้นเดียวกันเลยนะครับ พอเอาเครื่องนี้เจียไปแล้วเนี่ยแทบจะดูเหมือนเป็นโฟมชิ้นเดียวเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าผมสามารถหาโฟมที่มันหนากว่านี้ได้เนี่ยก็คงทำเนียนกว่านี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเรามีแผ่นที่หนาๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องตัดออกมาเยอะ มันก็จะคาดเคลื่อนกันไม่มาก แต่ว่าผมหาได้แต่แบบ ห้ามิลลิเมตร จริงๆเนี่ยผมเคยเจอคอสเพลเยอร์นะครับในงานมอนฮันนะครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคุณดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ผมเจอเขาสองงานแล้ว ผมก็ตอนนั้นเนี่ยก็นึกอยากทำพ็อปปืนอยู่พอดีก็เลยไปถามเขาเหมือนกันว่าหาซื้อโฟมได้ที่ไหนแบบว่าเราคอสเพลเยอร์เนี่ยเขามีแหล่งไปซื้ออุปกรณ์กันที่ไหนเหรอ ซึ่งเขาก็บอกมานะครับจำได้ว่าแยกอะไรสักอย่างนี่แหละเผอิญจดไว้ในกระดาษ แต่ว่ากระดาษที่จดไว้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เลย ไม่รู้ต้องไปซื้อที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยตอบอีกทีด้วยละกัน หรือว่าถ้ามีชาวคอสเพลเยอร์คนอื่นเนี่ยมาดูคลิปนี้เนี่ยช่วยแจ้งแหล่งด้วยว่าผมสามารถหาซื้อโฟม อี วี เอ ที่มันหนาๆได้ที่ไหนบ้าง พอเปิดหาในเว็บเนี่ยก็เจอแต่แบบที่เป็นโรงงานที่ต้องสั่งหลายๆแผ่นก็เลยเออห้ามิลลิเมตรก็ได้ หลังจากที่ทำโครงของตัวปืนเสร็จแล้วเนี่ยก็มาถึงขั้นตอนที่ผมคิดว่าสนุกที่สุดในการทำพ็อปนี้แหละก็คือการเพิ่ม detail ให้กับตัวปืนนั่นเอง อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ ในส่วนที่มันเป็นมุมที่มันแหลมๆเนี่ยที่เราไม่อยากให้มันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเราสามารถใช้ไอ้เครื่องโรตารี่เนี่ยมาทำให้มันเป็นขอบมนๆได้นั่นเอง สำหรับตอนนี้ตัวปืนของเราก็เสร็จพร้อมที่จะทำสีแล้ว ผมก็นำตัวปืนนี้เนี่ยไปพ่นด้วยสเปรย์พลาสติกหรือว่าพลาสติก dip นะครับเพื่อที่จะเป็นการรองพื้นให้มันพร้อมสำหรับการพ่นสีนั่นเอง อันนี้เนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ ตอนที่มันเป็นโฟมเฉยๆเนี่ยพอจับแล้วมันจะนุ่มๆอ่ะคือน่าถือปืนกระบอกเนี่ยแต่พอพ่นอีสเปรย์พลาสติกไปแล้วอ่ะไอขอบที่มันมนๆมันจะเริ่ม แบบว่าว่าไงดีล่ะมันจะสากๆอ่ะพอถือแล้วแบบว่ามันจะคันๆยังไงไม่รู้ คือฝากถามเหล่ารุ่นพี่ชาวคอสเพลเยอร์คนอื่นละกันว่ามันมีเทคนิคอะไรที่มันสามารถใช้ในการรองพื้นโฟมพวกนี้เนี่ยที่ไม่ใช่อีสเปรย์นี้หรือเปล่า สำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อสอนท่านผู้ชมในการทำ prop แต่อย่างใด แต่ว่าคลิปนี้นี่มันตรงกันข้ามเลยครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้คนที่ทำ prop เก่งๆที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ยเขาจะได้บอกเทคนิคเจ๋งๆเอาไว้ในคอมเมนต์ และผมจะได้เอาไปใช้ในการทำ prop ต่อไปต่างหาก
I'm just an angry old vet. I'm aiming straight for your head. Ain't got no reason speaking to you if we ain't breaking no bread. I got demons, I got I'm trying to erase all my blessings. Dealing with P S T D, anxiety, and depression. Permanently, I'm damaged. Back when we met, I was manic. Niggas caught me lacking, was too busy chasing the dragon. Uh, on some bullshit, you convinced me. Your music ain't it, G. Your latest diss is good as a frisbee. Uh, ways wicked till they nail me to an iron cross. A nigga with lion paws, big dick, giant balls. Been wrestling with the thought of suicide, I'm lost. I get a lot of envy from the aura I give off. I'm the type to put my balls on your side raw. Y'all be listening to music with your eyeballs. Gold watch on my wrist, bubble on my face. Want my money on the double, I don't come for play. Want my money on the double, want my money on the double, want my money on the double, I don't come for play. Want my money on the double, want my money on the double, want my money on the double, I don't, I don't come for play. Want my money on the double, want my money on the double, want my money on the double, I don't come for play. Want my money on the double, want my money on the double, want my money on the double, I don't, I don't come for play. Ooh, fucking nerds must have struck a nerve. One of these little motherfucking thirst buckets learn. You ain't a killer, you just a baby gorilla. Fuck around and catch a shell like armadillo. You soft as jello, amaretto sour in my cup. The power up, we doing titty bump shots of one fifty-one rum. Nose powder make the strippers come. Ho, white grams go for sixty bucks. Look, no more hunger pain. A nigga trying to eat like bodegas and delicatessens. Love killing backpackers with lack of direction.
ก็เสร็จเรียบร้อยกับปืน Silenced Sniper Rifle ของ Lazarus จากเกม Evo อย่างที่เห็นนะครับผมได้เพิ่มส่วนของสายไฟเข้าไปให้ตรงกับแบบในเกมนั่นเอง สำหรับส่วนของตัว scope เนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นโฮโลแกรมเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆ ก็เลยเว้นว่างไว้ก่อนละกันเผื่อใครมีเทคนิคมาแบ่งปันกันได้นะฮะตอนแรกก็คิดว่าอาจจะปริ้นลงแผ่นใสอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ารอถามเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญดีกว่า สำหรับการลองทำ prop ในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าสนุกมากเลยนะครับพอทำกระบอกนี้เสร็จเนี่ยก็อยากจะลองทำกระบอกต่อไปทันทีเลย กำลังคิดอยู่ว่าจะทำเอ่อ submachine gun ของกิฟฟินดีหรือว่าจะทำปืนของ Imperial Guard ดีนะครับก็ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมว่าวัสดุที่ใช้ในการทำ prop นี้ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้แพงเลยนะครับทั้งโฟมทั้งท่อแป๊บเนี่ยก็เป็นวัสดุถูกๆที่สามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับพวกสีก็กระป๋องละร้อยหนึ่งเท่านั้นแหละฮะส่วนของเครื่องเจียเนี่ยก็แล้วแต่ขนาดเลยซึ่งถ้าถามผมตรงๆเนี่ยครั้งหน้าอาจจะซื้อเครื่องที่ใหญ่กว่านี้ที่หมุนได้เร็วกว่านี้นิดนึงรู้สึกว่าเครื่องเล็กเนี่ยหมุนไม่ค่อยสะใจสักเท่าไหร่ ก็วิดีโอก็จะจบลงประมาณนี้นะครับ ผมก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมทำปืนกระบอกนี้ขึ้นมายังไง ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใครมีเทคนิคอะไรเนี่ยก็แนะนำไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากเห็นผมทำพ็อปอาวุธ หรือว่าปืนจากหนังหรือเกมเรื่องไหนเนี่ยก็ลองพิมพ์ไว้ดูก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิกครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ